คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดนครนายกนะคะได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลประจำปี 2566 ค่ะ นายสราวุธสุวรรณจุทะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประจำปี 2566 ที่วัดพรามณีพระอารามหลวงอำเภอเมืองนครนายกเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และในการนี้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ส่วนที่วัดป่าอารันวาสีตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตประจำวันโอกาสนี้ยังได้มีพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์ประทานพรของสมเด็จพระสังฆราชเพื่อนำมาประกอบพิธีสวดมนต์และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีสวดมนต์เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2567